สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ก็ได้หลวงพ่อมุมมานะครับ พ่อมุมปี17นะครับพระปราสาทเยอ พ่อมุมปี17พระปราสาทเยอเหนือนะครับ เขียนข้างหลังก็สกนะครับ สวยเดิมมันได้มาประมาณ50 องค์ได้ครับ พ่อมุมปี2517นะครับ พ่อมุมวัดปราสาทเยอเหนือนะครับ พ่อมุมวัดปราสาทเยอเหนือนะครับ พระสวยเดิมเลย จะสร้างตั้งแต่ปี17นะครับจัดสร้างตั้งแต่ปี17นะครับองค์ที่มีคราบปลวกก็ดูครับเป็นอย่างนี้ครับ องค์ที่มีคราบปลวกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ มีคราบปลวก นะครับ พ่อมุมวัดปราสาทเยอเหนือนะครับปี17ครับ พ่อมุมวัดปราสาทเยอเหนือครับ เหรียญยอดนิยมก็จะเป็นเหรียญนักกล้ามนะครับของหลวงพ่อมุมนะครับเหรียญยอดนิยมก็จะเป็นเหรียญนักกล้ามหลวงพ่อมุมนะครับ สร้างในปีเดียวกันนี่นะครับ ปี17นะครับ เหรียญของท่านที่เข้าไปในป่าช้าผีร้องนะครับ เหรียญของท่านเนี่ยเข้าไปในป่าช้าผีร้องนะครับประวัติเขาเล่ามาเป็นอย่างนี้นะครับ เราดูพระที่ถือดีกว่านะครับ พ่อมุมวัดปราสาทเยอนะครับปี2517นะครับ Google เข้าไปเลยนะครับเรา search เข้าไปใน Google ดูครับ พ่อมุมวัดปราสาทเยอปี17ครับข้างหลังเขียนว่าสกนะครับสก17นะครับ รับประกันว่าแท้นะครับผมเอาองค์ละ250 บาทครับ เอาองค์ละ250 บาทครับรับประกันว่าแท้ตลอดชีพนะครับพ่อมุมปี2517นะครับ รับประกันว่าแท้ตลอดชีพนะครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพ พ่อมุมปี2517เดี๋ยวบอกให้ชัดให้พี่ดู นะครับ หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอปี2517นะครับ ให้ดูให้ชัดครับนะครับ พ่อมุมวัดปราสาทเยอเหนือนะครับปี2517องค์ละ250 บาทครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ พ่อมุมวัดปราสาทเยอเหนือ นี่ครับ ได้มาประมาณ50 องค์นะครับ เอา250 บาทพอ250 บาท สนใจ 082 นะครับ 0786720 นะครับ 082 078 6720 นะครับ พ่อมุมวัดปราสาทเยอเหนือ ปี 2517 ครับ พิมพ์กลีบบัวนะครับ เป็นพระเครื่องพิมพ์กลีบบัวนะครับเขาเรียกว่าพิมพ์กลีบบัว โอเคนะครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ สวัสดีครับ